สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมดูเส้นทาง ที่เราจะเดินทางไปอำเภอสันติสุขนะครับนะฮะก็จะมี บรรยากาศของสองริมฝั่งถนนที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับทุกคนนะฮะ เส้นทางจากตัวอำเภอเมืองน่านไปสันติสุขนี่ก็ระยะทางประมาณ30กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็สภาพเส้นทางก็มีขึ้นเขาลงเขา เส้นทางชันบ้างนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณสองริมฝั่งถนน จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับทุกคน นะครับ อย่างช่วงฤดูฝนนี่ก็จะเห็นความสดเขียวของ ต้นไม้ใบหญ้าไร่ข้าวโพดนะฮะรวมถึง สวน ลำไยสวนส้มนะครับ แล้วก็มียางพาราบ้างนะครับไปเห็นเป็นระยะระยะนะครับ ข้อดีของช่วงหน้าฝนก็ เราจะเห็นบรรยากาศที่ เขียวชอุ่มนะครับซึ่งจะแตกต่างจากช่วงฤดูร้อนนะครับ ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยเราก็จะเห็น ความแห้งแล้งนะครับแล้วก็ ภูเขาที่อาจจะไม่มีต้นไม้นะครับแต่ถ้าช่วง หน้าฝนเนี่ยก็จะสวยงามแล้วก็เขียวชอุ่มนะครับไปด้วย ต้นไม้ใบหญ้านะครับที่ สดเขียวนั่นเองนะครับเป็นบรรยากาศที่ สบายตามากนะครับเวลาขับรถมานะครับ ก็ระหว่าง เส้นทางก็จะมา ตรงบริเวณกิ่วม่วงบ้านกิ่วม่วงครับก็จะมีร้านกาแฟหลายร้านนะครับที่ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่รวมถึงรีสอร์ทสวยๆเยอะเลยนะครับทุกคน นะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือก ชิมกาแฟแล้วก็ลอง ชมห้องนะครับที่พัก สวยๆนะครับหลายๆจุดเลยนะครับ เลยจากบ้านกิ่วม่วงมาก็จะเป็นภูเขาที่เวลาเราขับรถลงไปเนี่ยเราก็จะมองเห็นความเวิ้งว้างนะครับความสวยงามของบรรยากาศนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอสันติสุขนั่นเองนะครับอำเภอสันติสุขจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ที่เงียบสงบนะครับช่วงหลังเนี่ยมีความเจริญเข้ามาพอสมควรเลยนะฮะในช่วง ไม่ปีหลังนะฮะ หลังช่วงปี66นะครับ ก็จะมี ความเจริญเติบโตขึ้นพอสมควรเลยนะครับนะฮะทั้ง มีร้านนะครับเปิดใหม่มีรีสอร์ทสวยๆมีร้านกาแฟร้านคาเฟ่สวยๆนะครับ นะฮะเพราะว่าเส้นทางของอำเภอสันติสุขนี้จะเชื่อมต่อไปถึงอำเภอบ่อเกลือได้ไปอำเภอปัวได้นะครับทุกคน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของอำเภอสันติสุขเองก็จะมีจุด ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายจุดนะครับ ซึ่งเวลาใครจะจัดทริปเดินทางก็ อำเภอสันติสุขก็จะเป็นอำเภอหนึ่งที่เป็นเส้นทางผ่านนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เลยพาทุกคนมา เที่ยวชมรับชมเส้นทางแล้วก็ในส่วนของตัวอำเภอสันติสุขว่าเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็เลยเอา บรรยากาศ นะครับของส่วนอำเภอสันติสุขมาให้รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาติดตามชมนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ